ဒီနေ့15ရက်နေ့ညခုနမှာကစားသွားခဲ့တဲ့ပွဲမှာအိမ်ရှင်ထိုင်းဖိုက်တာကိုနိုင်ယူပြီးတော့မွေထိုင်းခါးပတ်ရယူခဲ့တဲ့ကျွန်တော်တို့မြန်မာဖိုက်တာကချင်မလေးရဲ့ပွဲကိုတူတူပြန်လည်ကြည့်ရှုအောင်ပါဗျ။ဒီလက်ပတ်ပြာနဲ့ကတော့ဒါအိမ်ရှင်ထိုင်းဖိုက်တာဖြစ်ပါတယ်။အရပ်ရှည်တဲ့တယောက်ကတော့ဟိုဘက်ကအရပ်နည်းနည်းပုတဲ့တယောက်ကလက်ပတ်အနေနဲ့ကတော့ကျွန်တော်တို့မြန်မာကချင်ဖိုက်တာမလေး ရို့စ်မေရီ ဖြစ်ပါတယ်။ခါးပတ်လုပွဲဖြစ်ပါတယ်။မွေထိုင်းပွဲပါ2မိနစ်5ချီဖြစ်ပါတယ်။ဒါတော့ပထမချီဖြစ်ပါတယ်။
แหมดึงชั้น
အရပ်ကတော့တော်တော်လေးကွာတယ်ဗျ။ထိုင်းဖိုက်တာတော်တော်လေးအရပ်ရှည်တဲ့ထဲပါတယ်။
โรสแมรี่ครับ
ဒါတော့ပထမချီပါ။
อย่าเพิ่งสรุปเจมส์ใจเย็นๆนี่แค่ใจเย็นๆ
โอ้ มาดูครับแต่ยังไง
ကချင်မလေးဖြစ်ပါတယ်ဟိုဘက်က
โรสแมรี่กัญญาณัทได้เปรียบเรื่องความยาวความสูง
လောကက်
โรสแมรี่โอ้โหเกือบจับได้นี่ครับล่างไปครับ
လောကက်
ตัดอาวุธเขาเรียกตัดครับสูงนัก
ဟိုလက်သီးထိုးချက်တွေထိရနော်။ဒါအရပ်ကတော်တော်ရှည်လုံးမို့အရပ်စိုက်တူကိုက်တူဆိုတော်တော်လေးပိုပြီးတော့ကြည့်လို့ကောင်းမယ်။ဟိုထိုင်းဖိုက်တာတော်တော်လေးရှည်တယ်ဗျ။ခေါင်းတစ်လုံးလောက်ကိုပိုနေတာတွေ့ရတယ်။
อุปสรรคครับบนเวที
ဆိုလဲဦးနဲ့နာပြီးပွဲလို မျိုး ဖြစ်နေ ဗျအရပ်က
เติมหัวใจไปหน่อยเติมหัวใจไปหน่อย
FC หลายท่านที่ดูอยู่ออนไลน์ครับหัวใจรัวๆคอมเมนต์มาได้เลยครับลองทายดูครับใครคว้าเข็มขัดไปแดงหรือน้ำเงินโรสแมรี่หรือกัญญาณัทโอ้โหลุกขึ้นบนด้วยโรสแมรี่มาลูกเผลอ
လောကက် ဘော်ဒီကက် ဟို လက်သီးထိုးချက်တွေထိတယ်မျက်နှာ
เอาดิ
ထိတယ်ထိတယ်ထိုင်းဖိုက်တာမျက်နှာကိုလန်လန်ထွက်သွားတာအရပ်ရှည်တဲ့ဖိုက်တာ
เอาละสนุกแล้ว
หนักแล้วหนักแล้วตอนนี้แลกหมัดกันรัวๆ
จะเข่าใช่ไหมจะเข่าใช่ไหม
ဘော်ဒီကက်ဟိုမလက်သီးချက်ထိရနော်
โดนบวก
ထိရနော်လက်သီးချက်တွေထိတယ်
หมดยกหมดยกเอาละ
ပထမချက်တော့ပြီးဆုံးသွားပါပြီ။ဒါတော့ဒုတိယချီဖြစ်ပါတယ်။
เอาไปกันต่อครับเฟิร์สไฟเฟิร์สไฟมาแล้ว
โอ้ยแย่แล้ว แย่แล้ว
ไม่เฟิร์สแล้วตอนนี้
ဟို လက်သီးချက်တွေတော်တော်ထိတယ်ထိုင်းဖိုက်တော့
หนูขอบวกอย่างเดียวแล้วมาดิเล่นพริกขี้หนู
ထိတယ်ထိတယ်ထိတယ် တော်တော်ထိတယ်
โอ้โหเผ็ดจัดเผ็ดจัด
ပညာလက်သီးတွေတော်တော်လေးထိတယ်
แย่แล้วครับวงในโรสแมรี่มารัวๆกัญญาณัทยังไงครับ
လောကက်
ไม่เข้าเป้านะฮะฉลับฮะโอ้ตีศอกสับศอกครับโอ้โหสับเลยฮะไม่
โอ้ยสาวๆเชียร์กันสุดใจครับมา
นี่ครับ
ให้กำลังใจเพื่อนครับมา
เหมือนจะได้ผล
ยิ่งผูกพันยิ่งรักนะครับวงการมวยนี่ถ้ายิ่งรู้จักยิ่งรักนะครับเขาว่ากันอย่างนั้น
ครับ
เพื่อนเจ็บเราเจ็บด้วยมา
ครับกัญญาณัท
เอา
แต่โรสแมรี่ไม่มีเข้าฟรีครับโอ้โหตี
ကလန်လုံးနေတယ်
โรสแมรี่ครับ ยังบุกต่อครับ
အရက်ကတော်တော်ကွာရနော်
ยกนะ
ยังมันไม่พอเขาเดินต่อ ทีบหน้า
ဟောချက်ကညထိတော့ရဗျ
โอ้โหจะปักเข้าหน้า
လက်သီးထိုးချက်တွေထိတယ်
เดินอาวุธมารัว
clean လုံးနေ clean လုံးနေနည်းနည်းခက်ခဲရှိတယ်ဗျ။ Rosemary ကအရပ်နည်းနည်းပုတယ်ရက်ကတော့လေးကွာ
ขึ้นเวทีอย่าขึ้นเวที อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างให้ balance กันนะอยู่ข้างล่างลูกอยู่ข้างล่าง
ครับกัญญาณัทครับตอนนี้โดนไปหู3 4
လက်သီးချက်တွေထိတယ်ဒီမှာထိုင်းဖိုက်တော့ share ထိတယ်ဗျမျက်နှာတွေလက်ကအထူကြီးမို့လာတာလက်ပါစင်တော်တော်လေး
โอ้
ထိချက်ပိုပြီးတော့ပြင်းမယ်ခေါ်လက်တွေတော်တော်ကြီးကိုထူတယ်
ข้อแรกปล่อยมือก่อนปล่อยมือก่อน
ฟังกรรมการฟังกรรมการ Listen to the referee.
တတောင်တွေရောခြေထောက်တွေရောအစွပ်တွေရောတပ်ထားတယ်ဗျအစွပ်တွေမပါဘူးဆိုတော့ပိုပြီးကြည့်ကောင်းအောင်ပဲကိုကလက်ကထူတယ်လက်စွပ်တွေတပ်ထားသေးရဲ့ဆိုတော့
ตัดจังหวะตีศอกตีเข่า
ကဲဒုတိယချီလည်းပြီးဆုံးသွားပါပြီ
สองนะพี่ห้ายกอย่างนี้
สุดยอด
ဒါတော့တတိယချီဖြစ်ပါတယ်အဲ့မှာတတိယချီမှာဆိုလဲပွဲစားနေတာလက်သီးချက်တွေထိကုန်တယ်ဗျထိုင်းဖိုက်တာ
เข่าครับแลกเข่าอีบอกมาเหรอมาโอ้โหแต่โดนหมัดขวาเมื่อกี้ปิวนะโอ้ตายแล้ว
Rosemary ကောင်းပါတယ်
โรสแมรี่เข้ามา
အိုးလက်သီးချက်တွေထိတယ်
โอ้ยหลังติดเชือกอีกแล้ว
รัวไม่ยั้งเลยครับเอาครับ
โรสแมรี่ machine gun นะครับโอ้โหรัวรัวกัญญาณัทครับไง
สายลุยจริงๆครับเมียนมารายนี้อ่ะ
ဘော်ဒီချက်အေးလက်သီးချက်ထိတယ်ကောင်းတယ်
แม่ได้แค่เดียวครับแม่กดลงมาตีไม่ได้ครับ
ဒါတောင်မှအရပ်ကွာနေလို့ဆိုက်တူဂိုက်တူဆိုရင်ထိုင်းဖိုက်တာရှယ်တိခံ
เดินทางยกที่3ครับตอนนี้พี่น้องครับซึ่งยังอยู่ครับดูครับตีตีโอ้โหครับคนละแข้งคนละเข่าครับ อีฟเดี๋ยวเข้าหาอีฟสูงกว่าโรเตี้ยล่ำมั่นใจครับ ดูครับข้อขวามันตะขวาขวาจีโอ้โห
แยก
အရပ်ကကွာတယ်ခေါင်းတစ်လုံးကွာတယ်
แม่3ยกยังเดือดอยู่ครับขอบคุณน้องป๋อมแปมด้วยนะฮะวันนี้มาดูมวยของเฟิร์สไฟท์ของครูดามไฟท์ด้วยรอบชิงเข็มขัดในวันนี้
เดี๋ยวให้มาเชิญรางวัลหน่อยป๋อมแปม
รายการปูเสื่อรอ
มามอบรางวัลหน่อยใช่ไหม
ใช่ที่
ใช่ใช่ไหมป๋อมแปมใช่ไหม
รายการปูเสื่อรอทางช่องไทยรัฐทีวี หลายคนทักผมมาหน้า
มานี่มานี่มาเดินมาหาพี่สมจิตก่อนมาเร็ว
เดี๋ยวไว้
เดินมาเดินมาเดินมา
ยังไม่สะดวกยังไม่สะดวก
มาเดินมา
ကဲ
ไม่เป็นไร
တတိယချီလည်းပြီးဆုံးသွားပါပြီ။ဒါတော့လေးချီမြောက်ဖြစ်ပါတယ်
ไปต่อไปต่อเร็ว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 
ยังไง
လက်သီးချက်တွေထိတယ်ထိုင်းဖိုက်တော့
โอ้โหครับความขยันความแข็งแรงยังอยู่ครับ ที่สำคัญครับคู่นี้มีเข็มขัดเป็นเดิมพัน
ถูกต้องเราจะประกาศคะแนนยกสุดท้ายนะครับ ชูมือเลยแล้วก็ประกาศคะแนนด้วย
โอ้ โห
Body kick
แข้งซ้ายของอีฟ
Low kick
เดินทางมาถึงกลางยกที่ 4มุมแดงยังขยับเข้าหาจดจดจ้องจ้องจดจดจ้องจ้องเอายังไงเอายังไง วางแข้งขวาโอ้ยคืนสวยครับคืนหนึ่งสอง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
လက်သီးချက်တွေ တော်တော်လေးထိတယ်ဗျာကောင်းတယ်
ไหวไม่ไหวคุณสมจิต
ไม่มีปัญหา
ไหวไม่ไหว
ไหวสิแล้ว ได้อยู่ยังได้อยู่
มาเป็นปืนกลเลยครับหมัดของเมียนมา
แต่ว่าน้องเอฟไม่มีปัญหาน้องเอฟบอกมาสิคะมา
เดินแทงเลยไม่ต้องตั้งท่าแล้วเดินเสียบเลย
Low kick
จริงหรือเปล่า
ไม่ได้สอน
อันนะคุณเสียบเหรอมีไม่แข้งขวาไง
มัวแต่ตั้งท่าไม่มีคะแนนเดินเสียบเลย
แข้งขวาก็มี
มัวแต่ตั้งท่าเดินแทงเลย
ถ้าสิเดน
Body kick ဟိုလက်သီးချက်ထိတယ်
แทงเหรอนี่มีหมัดด้วย
clean လုပ်တယ်ဗျ
โอ้พี่เลี้ยงชาวต่างชาติมุมแดงบอกตีตีตี
กรรมการ พูดไทยชัดเจนครับ อยู่กลางเวทีครับผ่อนเกมไปบ้างเล็กน้อยครับยกที่ 4เอฟเตะซ้ายไม่ถึง โอ้ยตัวสั้นๆครับแต่จะ back kick แล้ว
ဟိုလက်သီးချက်တွေ ကောင်းတယ်
โอ้แต่หมัดของเธอนี่รุนแรงเหลือเกิน
สั้นๆป้อมๆแต่หมัดหนักเหลือเกินครับ
นี่นะครับมวยสร้างของครูป้อมหรือเปล่า ปอมแปมนี่บอก หมดยกที่
ကဲလေးချီမြောက်လည်းပြီးဆုံးသွားပါပြီ။ဒါတော့နောက်ဆုံးချီ၅ချီမြောက်ဖြစ်ပါတယ်။
ตาลายผิดมุมไปแล้ว
เอาละครับกัญญาณัฐครับเต็มสูบครับเต็มสูบครับโรสแมรี่ก็เต็มสูบเหมือนกัน
၅ချီမြောက်မှာတော့ဒါ clean လုပ်နေကြပြီ ဗျ။ဖို က်တာနှစ်ယောက် ရှင်ပြီးတော့
ครับวงในเอาสับศอกครับ ต้องดูแล้วครับเพื่อเข็มขัดครับ for the belt โอ้โห
ဟိုလက်သီးချက်ကောင်းတယ်။
ใครเจ็บกว่ากันแค่นั้นเองตอนนี้ใครทนไม่ไหว
အရပ်ကရှည်တော့နည်းနည်းလေးလက်သီးက ပင့်ပင့် ပြီးထိုးနေရတယ်ဗျ Rosemary က
ตีครับตีเข่า จะตีเข่า
Body kick အိုးလက်သီးချက်ထိတယ်
นักมวยจากเมียนมา
โดนเตะด้วย จะเป็นยังไงครับอีฟเริ่มมั่นใจมากขึ้นครับตอนนี้เช็คจังหวะโอ้โหตีเข่า เข้าปอดเลยครับเอาอีกทีหนึ่ง ครับทางโรสครับพยายามกดดันอีฟนะ ดึงเข้าเชือกครับแล้วก็ใส่ยิ้มด้วยนี่หมัดเพี้ยงควาย
အိုးထိတယ်ကောင်းတယ်လက်သီးချက်တွေ
โอ้โห แลกกันสุดขาดใจ นี่ครับโอน โลกสวนครับ ยังไงครับดนตรีเราแล้ว ไปใช้กันโดนเข้าแล้ว โดนเข้าหมัดขวา ต่างคนต่างยิ้มสู้กันแล้วกันแปลว่าสนุกมากพี่เลี้ยงบอก go go go
ช่วงสุดท้ายแล้ว
เอามา
รอลุ้นครับเชิญเข็มขัดมาด้วยครับแป๊บเดียวแป๊บเดียวอีกนิดเดียว
ပွဲတော့ပြီးခါနီးပါပြီ။
A little more, a little more. โอ้ยสองจากของอีฟ
นารายณ์ขว้างจักรนารายณ์ขว้างจักร
โอ้โห
ขว้างจักรนารายณ์หมดยกสุดท้าย
ကဲပွဲတော့ပြီးဆုံးလို့သွားပါပြီ။
Blue corner 47.
တိုင်ဆုံးဖြတ်ကိုရောက်ရှိသွားပါတယ်။
ผู้ชนะคือ The winner is Red
ကဲတိုင်ဆုံးဖြတ်မှာတော့ငါးချီလုံးတာစီကစားခဲ့တဲ့ဒါကျွန်တော်တို့မြန်မာ fighter ကချင်မလေး Rosemary ကအနိုင်ရရှိသွားပါတယ်။ဒီပွဲကဒါခါးပတ်လုပွဲဖြစ်ပါတယ်။
ก็คุณปอมแปมครับมอบไปให้ด้วยครับ และตัวครับครูดามครับมอบเข็มขัด
ခါးပတ်လုပွဲဖြစ်တဲ့အတွက်ဒါ Rosemary ကခါးပတ်ရရှိခဲ့ပါတယ်မွေထိုင်းခါးပတ်
นี่ครับ นักชกจากเมียนมาครับวันนี้บ้านครับ
ကဲ
Congratulations.
ဂုဏ်ပြုလိုက်ကြအောင်ပါကျွန်တော်တို့ကချင်မလေး Rosemary ကို။